ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากครับ
จันทร์ถึงศุกร์นะครับ เรามาเจอกันแบบนี้เพื่อมาเตือนกันว่าอาหารทุกอย่างที่เรากินจะต้องพิถีพิถันและมีคุณภาพที่ดี
อืม
เวลากินเสร็จแล้วเราจะต้องมีการออกกำลังกาย
ครับ
ออกกำลังกายเสร็จแล้วเราต้องมีการพักผ่อน
ถูกต้อง
ครับ
ทุกอย่างมันจะได้ดีขึ้นไม่เหมือนคนข้างๆนะฮะทุกวันโทรมลงตลอดนะฮะ
คุณก็พูดไป
เออ
อ่ะ
ถึงผมจะหน้าตาไม่ดีแต่หาโหลดฟรีไม่ได้นะจ๊ะ
ต้องโหลดเสียตังค์ต้องโหลดเสียตังค์
ตกลงเสียกี่เหรียญห้าสิบหรือร้อยห้าสิบอ่ะ
เท่าไหร่
ฮะ
ห้าสิบ
ห้าสิบตังค์นะไม่ใช่ห้าสิบเหรียญ
ห้าสิบ ออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ
นะฮะ
หลายท่านเนี่ยชอบจะลืมและคิดว่าการออกกำลังกายเนี่ย มันไม่มีประโยชน์ ไม่แก่ไม่รู้หรอกนะครับมันมีประโยชน์จริงๆเดินไปเดินมาบ้างก็ยังดีสะบัดสะบัดไม้สะบัดมือ
ไม่ ใช่แต่ว่า
สะบัดแข้งสะบัดขา
หนูอ่านในไลน์กรุ๊ปเนี่ยบางทีสำคัญนะบางทีมันมีเรื่องดีๆก็ส่งมาก็ดีนะ
อืม ใช่ ใช่
หนูอ่านมีอยู่ข้อความหนึ่งเขาบอกว่าเคยไหมแบบว่า เดี๋ยวก่อน
อืม
คำว่าเดี๋ยวก่อนนะ คือให้เวลากดข้อนี้เลยสองนาที คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่าทำแล้วมันไม่เกินสองนาทีคุณทำเถอะ
อืม
ดินจะได้ไม่พอกหางหมู
อืม
สมมุติว่าพี่กินข้าวเอาจานข้าวขึ้นไปนั่งดูทีวีบนห้อง
อ่า
ครับ
กินปุ๊บถ้าคุณเอาจานลงมาไว้ในจานที่ล้างจานเนี่ยเดินจากข้างบนถึงล่างไม่ถึงสองนาทีทำเหอะไม่งั้นห้องคุณก็รก
อืม
อืม
แล้วมันเริ่มจากนู่นนี่นี่นั่นขยะยังไม่ทิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทิ้งอ่านี่นี่เดี๋ยวค่อยทำ ถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เกินสองนาทีแล้วทำได้ทำเลย
อันนี้เป็นลายของฝรั่งเขาเขา
อ่ะ
อ่า
ให้มาพูดตรงๆเลยนะฝรั่งก็จะคิดแค่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่าสองนาทีทำแต่เราเป็นคนไทยเราต้องเหนือกว่านั้น
อ่ะ
อะไรก็ตามไม่เกินสองชั่วโมงทำมันไปเลย
อ๋อ
โอ้พี่พี่
มันจะเหนื่อยอย่างนะครับ
สองชั่วโมงเนี่ยผมจะมีซิกแพคเลยนะ
เราเรา อ้าวเราเหนือเราเหนืออ้าวผมบอกคำหนึ่งถ้าคุณใช้สูตรฝรั่งที่เขาบอกว่าถ้าไม่เกินสองนาทีทำเถอะเดี๋ยวก่อน คุณก็เป็นคนธรรมดาหนึ่งคน คุณอยากเหนือคนอื่นหรือเปล่า
ครับ
คุณอยากอยู่เหนือเขาไหมคนที่อยู่เหนือเขาทำสองชั่วโมง อ้าวทำไมอ่ะแล้วแต่คุณเลือกไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าคุณอยากเหนือคนอื่นคุณก็ต้องทำเต็มที่กว่าคนอื่น
เช่นอะไร คนที่อยู่เหนือ ถูกต้อง
ครับ
คุณก็จะได้สิ่งเหล่านั้นอยากเหนือทำเหนืออยากใต้ทำใต้
เออนั่นไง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 
พี่พี่พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
นั่นไงนั่นไง
ทำไม
นั่นไงนึกแล้วเชียวกันเลย
ข้าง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 ๆมอง
นั่นไง
อ้าวอดเลย
อ่า
อ่
อดเลยอด
เหมือนจะได้อะไรนะ
า อย่าอย่า
เมื่อกี้
แต่ก็
ผม
บอกว่าเมื่อกี้
ผมรู้แล้วท่าทางจะเล่นอยู่แล้วผมรู้
เมื่อกี้บอกว่าอยู่เหนือเอาโอเคครับเชียงใหม่เชียงรายตากเชิญนะ
ง่านึกแล้ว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 ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สมศรีเองค่ะ
ครับ
ครับ
จำได้ไหมเนี่ย
จำได้
นะ
จำได้ป่ะ
จำได้
จำได้
จำได้ยัง
จำ
จำได้
จำได้แล้ว
ได้
จำได้ป่ะ
เออช่างเถอะไม่ต้องอ่านแล้ว
เธอ
จำได้จริงๆนะ
เออ
เออ
จากไหนรู้ไหมคะ
ไม่รู้
นั่นไงแล้วบอกจำได้
เออ
ยอดอะไรเมียเมีย
สมศรีจากสมาคมยอดเมีย
อ่าใช่แล้ว
เมียเมียสักอย่างอ่ะ
สมศรีเองค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เขียนมาตั้งนาน
เอออย่าเขียนมาเลย
มีข่าวดีมาบอก
ฮะ
ให้เขาเขียนหน่อยเถอะ
โอ้ได้เขียนเขียนมาเขียนมา
มีข่าวดีมาบอกบรรดาเมียทั้งหลายค่ะ
ครับ
ขณะนี้ทางสมาคมได้ทำสติกเกอร์ไลน์
อ๋อ
ของพวกเราแล้วนะคะ
อืม
สติกเกอร์ไลน์ก็จะมีให้ให้ดูเป็นตัวอย่างอย่างเช่น
อืมอืม
อยู่ไหน
โอ้โหท่านนึกภาพเด็สติกเกอร์ไลน์ของสมาคมเมียเนี่ยนะก็จะเป็นให้ผัวดูแล้วเป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งนะแล้วทีอย่างเงี้ย
อยู่ไหน
แล้วเขียนว่าอยู่ไหนอ่ะ
น่ากลัวเนาะ
น่ากลัวไหม
อยู่ไหน
น่ากลัว
เออเนี่ย
แล้วติดหลังรถอายเขาตาย
เอออ่าอันที่หนึ่งตัวอย่าง
อันที่สอง
เออ
เดี๋ยวจะโดน
เออ เออ
แล้วเหมือนด้วยนะใส่รองม้วนผม
เออเนี่ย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 เดี๋ยวจะโดดอันที่สาม
อ่า เดี๋ยวจะโดน ทำนาฬิกา
อืม
กี่โมงละ
เออ
โอ้โห
เนี่ยหน้าแบบ
น่ากลัวทุกอัน
อ่ากี่โมงละ
เออ
อ่า
อ่า
อ่ะต่อไป ไหนเงินเดือน
เออ เออสติกเกอร์ไลน์อ่ะ เออ
อันต่อไป ให้ห้านาที
เออ
อันต่อไป
เออ
ไม่เคยตายหรือ
เออ สติกเกอร์ไลน์อ่ะ
อีกอันหนึ่ง
อืม
จะลองใช่ไหม อีกอันหนึ่ง กลับหรือยัง ตอบไปเลย เพื่อนเล่นเหรอ
อ่ะ ไม่ไหวอ่ะ
อันต่อไป จะสารภาพไหม
เออ
อันต่อไป หงุดหงิด
อ๋อ
เดี๋ยวเจอของจริง
โอ้โห
กำลังไป
อ่า
อันสุดท้ายเลย
อ่า
มึงเจอกูแน่
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สติ๊กเกอร์ไลน์อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวด้านนี้
อ๋อด้านนี้เหรอครับ
ด้านนี้ด้านนี้
โอ้โหสติ๊กเกอร์ไลน์ที่ออกไม่ได้ก็ผิดกฎหมายผิดกฎหมายมันไม่ถูก
อ่า
เออ
เขาสมศรีเขาบอกว่าธรรมดามีเมียเตรียมโหลดฟรีเลยนะคะ
โอ
หูโหลดฟรีด้วย
้ แล้วทำให้โหลดฟรีต่างหาก
อ่า
ใครก็ตามที่ดูรายการนี้แล้วจะไปทำสติ๊กเกอร์พวกนี้ ไม่ได้นะฮะเป็นลิขสิทธิ์ของสมาคม
เมียจ๋า
เมียไทย
เมีย
เมียไทย
ยอดเมียไทยนะฮะไม่ได้อย่านะเดี๋ยวเกิดเอ้ยได้ยินไอเดียจะอย่าเขามีลิขสิทธิ์นะฮะ
นอยอดเมียไทย
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่เออไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนะฮะ อ่ะ ถ้าจะไปไหนอ่ะจะไปเที่ยวไหนอ่ะ
ไปจังหวัดพิษณุโลก
ไปพิษณุโลก ถ้าเกิดคุณเมียไทยทั้งหลายอยากจะไปเที่ยวพิษณุโลกเจอแน่
เจอแน่
เจอแน่พิษณุโลกมีเรื่องน่าเที่ยวเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ถ้าไม่ไปร้านนี้
ถือว่า
ถือว่าผิด
ร้านเจ๊น้อยข้าวคลุกกะปิจังหวัดพิษณุโลก ตั้งต้นที่วงเวียนสถานีรถไฟจากนั้นเลี้ยวขวาเข้าถนนนเรศวรแล้ววิ่งตรงไปประมาณร้อยเมตรพอเจอธนาคารกรุงเทพก็ให้เลี้ยวเข้าซอยแล้วตรงไปประมาณยี่สิบเมตรร้านเจ๊น้อยจะอยู่ในตลาดเทศบาลนครพิษณุโลกด้านขวามือถามใครก็รู้จัก มาจังหวัดพิษณุโลกไม่กินข้าวคลุกกะปิที่ร้านเจ๊น้อยข้าวคลุกกะปิถือว่าผิด ร้านนี้เปิดมาแล้ว สามสิบ ปี โดยคุณป้าวิมลศรีหรือเจ๊น้อย แต่ก่อนที่นี่เป็นตลาดเล็กๆ เจ๊น้อยเล่าว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครขายข้าวคลุกกะปิ เจ๊น้อยจึงเริ่มคิดค้นสูตรข้าวคลุกกะปิ โดยอาศัยจากการอ่านหนังสือ แล้วนำมาปรับปรุงจนได้สูตรเฉพาะของตัวเอง และเริ่มขายตั้งแต่จานละ สิบ บาท ปัจจุบันคุณมนติกาหรือคุณเมย์ซึ่งเป็นลูกสาวของเจ๊น้อยมาสืบทอดกิจการต่อ มาจังหวัดพิษณุโลกไม่กินข้าวคลุกกะปิที่ร้านเจ๊น้อยข้าวคลุกกะปิถือว่าผิด วิธีทำใส่น้ำมันลงในกระทะ ตามด้วยกะปิและน้ำเปล่า ผัดไปเรื่อยๆ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย โดยใช้ไฟอ่อนๆ เคี่ยวนานกว่าหนึ่งชั่วโมง เพื่อไม่ให้มีกลิ่นคาว พอผัดจนได้ที่แล้วก็นำกระทะใบใหม่มาตั้งไฟ จากนั้นใส่กระเทียมเจียว ข้าวสวย แล้วนำกะปิที่ผัดจนได้ที่แล้ว ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ เพียงแค่นี้ก็จะได้ข้าวคลุกกะปิที่อร่อยถูกใจลูกค้า เสิร์ฟเคียงมากับหมูหวาน กุนเชียง กุ้งแห้งทอด ไข่ฝอย และไข่เค็ม โรยหน้าด้วยมะม่วงสับ หอมแดง ถั่วฝักยาว พร้อมแตงกวา พริกขี้หนูและมะนาว เคล็ดลับ ใช้กะปิอย่างดีสั่งตรงมาจากระยอง จะหอมและไม่เค็มมาก ใช้ข้าวหอมมะลิเก่าเท่านั้น จะร่วนนุ่มเม็ดสวย ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิใหม่ จะนิ่มเกินไปผัดไม่เป็นเม็ด ใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ดิบ จะทำให้ได้ทั้งความหอมและความเปรี้ยวที่ลงตัว ข้าวคลุกกะปิจานละ สามสิบห้า บาท ร้านเจ๊น้อยข้าวคลุกกะปิ จังหวัดพิษณุโลก เปิด แปดโมงเช้า จนถึงบ่ายสามโมง วันนี้มาคลุกให้กินในรายการเลยครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว และอย่างที่บอกแล้วนะฮะไม่ได้มาแต่ข้าวนะครับน่ารักอย่างยิ่งมากันทั้งร้านเลยนะครับ
ครับ
ร้านเจ๊น้อยครับสวัสดีครับสวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วยสวัสดีกับผู้ชมด้วยครับนะคนกลางนั่นคือเจ๊น้อย
อืม
คนข้างๆที่หัวเราะล้วนนะลูกสาวนะครับ
อ่ะ อ๋อ
นะฮะแล้วก็อีกคนนึงก็
น่าจะเป็น
เจ้าหนี้น่าจะเป็นเจ้า
ตอนนี้
เออไม่
หนี้นะน่าจะเป็นเจ้าหนี้มาด้วยกันอ๋อมาด้วยกันเหรอฮะ
มาด้วยกันคนในพื้นที่คนในตลาด คนในตลาดครับผม
ตอนนี้
อืม
ท่านผู้ชมคิดดูนะเขาไม่ใช่คนปากใต้เลยนะแต่เขามาทำข้าวคลุกกะปิแต่วิธีที่เขาบอกวิธีทำท่านผู้ชมเอ้ย
ครับ ฮะ ฮะ
ผมไม่รู้จะบอกไงมันต้องอร่อยสุดๆแน่นอน
นี่ดูหน้าตาเขาก่อน
เดี๋ยวนะฮะผมดูก่อน
อ่านี่นี่
โอ้หน้าตานะฮะ
ผมคลุก ผม
คลุกมาแล้วนะครับ
แต่จริงๆเสน่ห์คือกะปิอะคุณลองทานข้าวกะปิก่อนหอมมากแล้วเดี๋ยวค่อยคลุกก็ได้
นี่นี่
ผมไปแล้วครับผมไม่ทันแล้วครับ
ถ้าข้าวกับกะปินะ อือหืออืม นี่นี่นี่ อร่อย
อืม
เดียวเดียวกันเลย
กะปิหอมมาก
อืม
โซกิเดสกา
ทำไม ทำไม เขาแกล้งอ่ะ แกล้งอะไรเขาอีก ไหนบอกได้แกล้งอะไรเขา เขาแกล้งอะไร
บีบมะนาวใส่ไปลูกหนึ่ง
เขาเอามะนาวมาบีบแต่กับข้าวผม
ใส่ก็ ทั้งลูกเลย
พี่วันพี่วัน
ท่านผู้ชมคุณณวัฒน์นี่ใช้ไม่ได้
ไม่จริงท่านผู้ชม
คุณณวัฒน์เป็นคนแกล้ง
ไม่สักขีพยานในห้องส่งเลย
คุณณวัฒน์
มือโก๊ะตี๋บีบเอาบีบเอา
ใช่มือก็ตีบีบแต่ณวัฒน์อะ ตลอดเลยแต่นี่แบบของจริงแบบของไม่แกล้งอันนี้
ของจริงของจริง
อร่อย
คุกคุกคุณคุกได้คุกแล้วอร่อยคุกแล้วอร่อย
อ๋อโอเค แล้ว
ไม่ต้องใส่มะม่วงพี่ไม่ต้องใส่มะม่วงแล้ว
ครับผม
อืม
นี่มันบ้าไปแล้วนี่
อืม
นี่พิษณุโลกมีข้าวคลุกกะปิอร่อยอร่อยอย่างนี้กินได้ไง ท่านผู้ชมครับทำอะไรทำไปก่อนพูดผมขอกินข้าวก่อนครับ อืมไม่ได้ลืมไปเดี๋ยวเวลาหมด
อืม
ท่านผู้ชมครับ อร่อยเด็ดขาดมากๆเป็นความครบถ้วน
เดี๋ยว ผมอยากให้ลองชิมกุ้งเขาพี่ต่อยทานกุ้งเปล่าๆยัง
อืม ทานแล้ว
มันแปลกมากนะ
อืมทำไมอ่ะ
มันมีน้ำตาลด้วยในกุ้ง
เอา
จริงๆ จริงๆพี่ต่อยลองชิม แปลกมากธรรมดากุ้งมันไม่น่าจะมีน้ำตาลนะแกแบบทำแบบ
อืม
รสชาติส่วนตัว
ใช่ใช่ใช่รสชาติแกส่วนตัว
เออ อืม
อร่อยมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปพิษณุโลกอย่าพลาดร้านเจ๊น้อยข้าวคลุกกะปิแกเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงเย็น
อืม
อยู่ในตลาดเทศบาลนครพิษณุโลก
ครับ แต่แต่ว่า
อย่า อย่าบีบมะนาวเยอะ
ถ้าชอบ ถ้าชอบแบบ
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆแบบนี้ได้เลยนะฮะพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ อร่อยมาก หมูปั้นผัดซอสบ้านนาครับ มันเป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวจริงๆ
แต่เมนูนี้ผมว่าต้องทานกับข้าว
เออ
อันเนี้ยจะวางบนโต๊ะแล้วมันไม่จำเจ
อืม
กลิ่นหมูที่ที่เขาหมักกับซอสยังอยู่
แต่คนอาจจะยังไม่รู้ว่าสันคอหมูตรงไหน
ใช่ ดูเลยครับดูดู ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม
เออ เอ
หนึ่งสองสาม
อ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน